เอาโลด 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 มักหยัง นี่ไอติมนี่ มันละลายก่อนเนี่ย <laughs> ข้างหลังยังเหลือหลายอยู่นะครับเด้อ ข้างหลังยังบ่ เข้าแถวเป็นระเบียบดีแฮะ เป็นระเบียบเรียบร้อย
กินต้นบักแตงก็มากินของบักแตง
บ่เห็นคือเก่าหั่นล่ะ ผู้เพิ่นบ่อยากเข้ากล้องก็มีเพิ่นว่า
บ่อยากให้เพิ่นเข้าแน่ กล้องเขานี่ย่าง เดี๋ยวสิบ่
ได้ของดี
ไหน นี่บ่ หยิบเอาติล่ะครับ ชิมติล่ะ ชิมมึง
กินเลย บักนี้มันก็จังซี่
เล็กน้อยกินจนได้เข้าโรงพยาบาลเลย
ชิมติล่ะ โอ้ย บ้านเฮาสิอึดบ่ นี่ก็เฮือนนี่ศูนย์นั่นนี่ ก็เพื่อนนั่นแม่ใหญ่เงียมเขาก็เพาะอยู่ ถุงละ 20 โอ้ เพิ่นเฮ็ดไปกี่
เอานี่ เอานี่ เอาไปบัดนี้ไป
เดี๋ยวยาวแห้ง
ไปครับ หยิบมา อันนี้เอาไปนำนี่
เดี๋ยวพ่อน่ะ
บ่ นี่หยิบตัวนี้ก็ได้
เอาเผื่อเอาเด้อ เอาเผื่อเอา
พ่อเพชรมา มา ออกมาลูก ให้เพิ่นซะ
เอาหยังล่ะ เอาหยัง เอาอะไรของหวานเหรอ นี่มาดิ นมน่ะ นม
นี่บ่
มันบ่ถึง แซน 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 แซน
เขาบ่มีแข้วยำดอกเฮ้ย
เอา
เอาตัวมันมีแข้ว
บ่ ถามเสี่ยวว่าเสี่ยวมี
ถ่ายแล้ว
แข้วยำบ่
อันไหน
จะเหลืออยู่ดอก
เอาลงมานี่ เออ ไป
นี่ นี่นม
แถวยาวปานใดล่ะ ยังหลาย
ยังหลายเติบอยู่
ยังหลายเติบ กูตั้งหลังนำเด้อค่ะเด้อ
ใกล้แล้ว ใกล้แล้วละ
กินอยู่ดอก ก็จะแป้นให้ดอกเลยนะ
เบิดแล้วไป เริ่มที่เบิดแล้วละ
รถมาใหม่เดี๋ยวรถมาหาตะกแตนใหม่
แล้วที่ล่ะ
การดึงมาหลาย
เอากินโลด บ่ได้ว่าเด้อ
กูละห่อในเด้อ ขนมสิบ่เหลือ มันยังหลายอยู่
นี่
เอาของหวานนี่เนี่ยครับ
นี่บ่
เออ เออ
บ่เด้อ นี่
หวาน
บ่ทันมีฮอดข้าวนี่ หมด